บรรยากาศหลังเลิกงานครับผม อาทิตย์นี้กะเข้ากะเช้าเนาะครับผมพี่น้อง เปลี่ยนกะมามื้อแรกกะสิโอ้ย ลอยลาเนี่ยจักหน่อยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมพี่น้องบรรยากาศหลังเลิกงานครับผม อาทิตย์นี้กะเข้ากะเช้าเนาะคลิปนี้กะท้ายวันที่สิบหกตุลานะครับผมพี่น้อง อันนี้ก็สั่งกล้องเน็ตมาใหม่นะครับผมเปลี่ยนเน็ตใหม่พร้อม นะครับผมสั่งเมื่อวานนี้แหละ เขาก็ส่งมือเดียวฮอดเลยได้แล้วครับผมพี่น้องนี่ นี่ครับผมบรรยากาศ ฮ่ายนั่นก็เป็นโรงงาน มันก็เป็นบ้านลูกพี่ไงครับผม ผมที่ขอผักตัวนี้กันนะ ขอผักกะเพราไปนึ่งใส่ไก่แซ่บๆกันนะครับผม ไปนึ่งใส่ไก่เนาะพี่น้องเนาะ นึ่งไก่แซ่บๆเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ได้เฮ็ดเอากินไว้เลยครับผมอาทิตย์นี้ ขอผักกันเด้อ เดี๋ยวปากแห้งเด้อ ขอผักกะเพราให้เด้อเออเอารส นี่ครับผมพี่น้อง ไปกะเพรางามเลยครับ ไปนึ่งใส่ไก่ครับผม เรียบร้อยครับผม ลักเอาลักเอา อย่าว่าแหงครับผมลักเอา ใบกะเพรา ไปนึ่งใส่ไก่ หอมๆเลยครับผม โอ้อากาศก็เย็นนี่นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิมื้อนี้อุณหภูมิตอนนี้สิบ สิบหกองศา แต่ค่อนข้างที่สิเย็นเลยเด้ครับผมเย็นอยู่ เย็นคักอยู่นะครับผม มือแดงหมดแล้ว ผ้าก็ได้กู้แถวโอ้ ได้กู้ผ้าอยู่ตอน ฮ่าไง นึ่งไก่แซ่บๆนะพี่น้อง ทำบ้านแล้วครับผม อ้าว มีใส่แม่ญี่ปุ่นขึ้นมาครับผมแม่ญี่ปุ่นเอา บักพริกอันนี้มาไว้ให้ครับผมพี่น้อง เอา นึ่งใส่ไก่เลยครับผมนี่ อาริกาโตหลายๆครับผมสำหรับบักพริก <laughs> แล้วก็ใบกะเพราลัก <laughs> เอาวางไว้ก่อนครับผมเปิดประตูเฮียนก่อนบัดนะ เฮ้ย ป๊าด อยากนอนบักคักเด้พี่น้อง เป็นตลอดเลยครับผมแล้วเปลี่ยนกะเช้ามากะดึกนะโอ้เปลี่ยนกะดึกมากะเช้านะพี่น้อง ป๊อดหิวนอนคักหิวนอนเนี่ย มือตาก็บ่ขึ้นบ่มีแฮงสิเฮ็ดงานครับผม โอ้ ลอยคักลอยเนี่ยดอกว่า ตายตายตายเนาะ ฮ่ายเช้าเมื่อยอีกหน่อยก็นะ ห้องก็โหหกวานนี้ก็กินเลี้ยงกันครับผมกินเลี้ยงส่งเอ่อบอสสังเนาะวานนี้ก็เลย วันนี้น้องกินเหลือนะครับน้องกินเหลือก็เลย ก็เลยว่าเซียวมาเฮ็ดน้องกินไว้กินดอกว่าเฮ็ดกินอยู่หลังบ้านผมนี่แหละเมื่อวานนี้ก็เลย นะครับผม โอ้ ล่าลอยล่าลอย โอ้ย โอ้ถึกเลขบ่ผมพี่น้องผู้ใดถึกเลขเนี่ย ซื้อเลขกับบ่ใกล้บ่สุยเลยเว้ย โอ้ยตอนนี้หนึ่งทุ่มห้าสิบสี่นาทีแล้วครับผม ไปไปเฮ็ดแนวกินกับพี่น้องมันสิดึก เนี่ยมันดึกนะครับผมฟ้าเฮ็ดฟ้าหลับฟ้านอนครับผมไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม มาไหนครับผมพี่น้องเฮ็ดแนวกินก่อนครับ เดี๋ยวมันสิดึกเนาะ ไอซอยเครื่องตามเครื่องสักก่อนครับผม นี่ก็จะเป็นตะไคร้ หอมแดงครับผม แล้วก็ข่าอันนี้ก็ข่าข่าไอ้แช่แข็งที่พี่น้องซื้อข่าแช่แข็งมาไว้ทางครับผม ปั้นมาเลยครับ เพื่อความรวดรวดเร็วครับผมพี่น้อง เพราะว่าไก่หมักไว้เราไก่หมักย่างกินนำกันเมื่อวานนี่แหละ ตอนบ่เบิดนะครับผมก็เลยมาเฮ็ดกินแลงต่อ นี่ ครับนี่เรียบร้อยครับพี่น้องจัดจ้าครับผมนี่ครับผมนี่ก็เป็นไก่ที่ว่าเฮ็ดกินกันแล้วมันเหลือครับผมนี่ ผมก็สิเทเคียงอันนี้ใส่เลย หนึ่งไก่แซ่บ อันนี้ก็เป็นบักพริกยาญี่ปุ่นเอามาให้ ใส่เลยครับผม นี่ <laughs> แบบนี้เลย ใบกะเพรา น้ำปลาจักหน่อย ผงนัวครับ รสดี ซอสฝาเขียว ปั๊บ เรียบร้อยครับนี่ บื้อป่ะน้ำไปแต่เสียบครับผม ใส่หม้อเลยครับบัด ใส่หม้อเลยครับ ครับ เออเรียบร้อยครับผมบัดนี้พี่น้องปุ่นเนาะจูปูเลยครับผมไป ข้างหม้อเลยครับบัดนี้นะปิดฝา สวับนี่เรียบร้อยครับ บัดนี้ก็สิอุ่นสิอุ่นข้าวเหนียวอยู่พี่น้องนี่ นี่ครับผมอุ่นข้าวเย็นอยู่นะครับผมไปเดี๋ยวอุ่นข้าวก่อนบัดนี้นะครับเดี๋ยวมันสิเดือดก็ไม่ยังเดี๋ยวพี่น้องฟ้าเฮ็ดฟ้ามันเลี้ยวนะ เอออุ่นข้าวเย็นก่อนพี่น้อง <laughs> สีได้มันครับผมเนาะ แข็งกระดืออยู่แต่มันก็กินได้อยู่เนี่ยครับผม หวดหน่อยหวดส่งมาแต่บ้านหมดแล้วครับผม หวดหน่อยหวดจิ๋ว นี่ครับผม ไป ไก่ฮ้อนข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับผมพี่น้อง อืม อุ่นข้าวเย็นคิดว่าสมัยตะกี้เนาะเรื่องเรียนมาเนาะอุ่นข้าวอุ่นน้ำท่าผู้เฒ่าอยู่บ้าน ครับผม เออแข่งกระเรืออยู่พี่น้องจะไปได้กินบ้าน อืมอ่ะ เสียดายนะก็จะเอาทิมก็เลยครับข้าวเหนียวแห้งเพียงอยู่ญี่ปุ่นนะครับผมโลนึงก็ไม่ถึกๆนี่ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง คนนะเต็มหัวอันยัดครับผม เอ้ยนึ่งข้าวสก้อนมาที่นะครับ เรียบร้อยครับผมมาที่นะ ไปถ้ามันสุกแล้วครับผมพี่น้องมาที่นะเมียนซิงเมียนของกันปุ่นนะเฮ็ดแนวกินยำใดครับผมหัวคืออุ้งตึงอยู่พี่น้องครัวผมอ่ะ <laughs> ชิวบเรียบร้อยครับผมพี่น้อง ข้าวสุกแล้วครับคุณ มา ใส่เข้ากันมาที่นะครับผม ข้าวเหนียวอยู่ญี่ปุ่นนี่แพงแพงเลยครับผม แพงก็ข้าวเจ้าอีกข้าวเหนียวกระแทงนะ แล้วอีกติด นึ่งข้าวสุกแล้วปั๊บ อืมเหนียวครับผมเหนียวเบิ้งเรากินหอบัตรที่นะครับ อือหือหอมหอมเลยพี่น้อง ใครได้กินไป อุ้ยยังครับผมยังยังยังรอสักก่อน ฮายผ่านไปแล้วประมาณชั่วโมงนึงแล้วครับผมพี่น้องเดี๋ยว เปิดเบิ่งกันนะครับผม บึ้ง เดี๋ยวซิมเบิ่งกันมันสุกไปครับปีกพอดจนเปื่อยจะว่าเปื่อยแล้วนะ อันนี้เป็นปีกเลยครับผมเนี่ย โอ้เปื่อยเลยพี่น้องเฮียเฮีย อืม โอ้ อี โอ้บาดนะ อืมเป็นตะเสียบมาเด้อครับมากินข้าวนำกันไปนะข้าวแรงครับผม นึ่งไก่ มามาครับผมข้าวแรงนำกันครับพี่น้อง บ่มีเกี๊ยวมีอย่างดอกครับผมข้าวเหนียวฮ้อนๆนึ่งไก่ฮ้อนๆเลยครับผม อืม อื้อหือ เปื่อยๆเลยครับ อืม อือหือ บรรยากาศหลังเลิกงานผมเข้ากะเมื่อแรก นะครับผมอาทิตย์งานก็เข้ากะดึก วันนี้เปลี่ยนกะมาเข้ากะเช้าพี่น้องโอ้ยังไง อืม อืม โอ้เปื่อยบักคัก อือหื ม ซ้ำๆเลยครับผม น้ำนัวๆพี่น้อง อืม บักพริกหยวกใหญ่ญี่ปุ่นมาให้ โอ้ยังแซ่บ อืมว่ะ อืม อืม อู้ฮ้อน อืม อือหือ โห ย่างหนัวครับผม อืม ป้าบ่ได้กินนึ่งไก่นี่โดนเลยดิพี่น้อง อืม สดน้ำครับ อืมว่ะ เหมือนพี่น้องฟ้าวอีหลีมื้อนี้นะคลิปฟ้าวฟ้าว ยังบ่ทันได้ลงคลิปอยู่นะครับผมตรงคลิปก็ยังตัดบ่ได้แล้วยุ่งสิพี่น้องเลยฟ้าวแน่หน่อย อืมน้ำนัวครับผม ผักกรอบๆเลย ทำน้ำนัวมัน อืม เฮ้ยยังเปื่อยพี่น้องครับ อืม อืมเผ็ด อือหือ จุ่มน้ำจังหน่อย อืม อืมล่ะ อู้เผ็ดพี่น้อง โอ้โหเผ็ดเผ็ด จำแต่นางไปอิ่มเลยนะ อืม บาด เผ็ดจนควัน เผ็ดจนควันออกหูวะพี่น้อง อืม อือหือ ข้าวนี่มื้ออื่นเช้า มื้อเช้าก็เวฟกินเลยครับผม ได้ประมาณสองคาบสามคาบเลยนะพี่น้อง อืมอ่ะ อืม โอ้ เผ็ดครับผม อืม ถึงเผ็ดถึงฮ้อนพี่น้อง เบิ่งครับผมย่างเปื่อยเลย เนื้อนุ่มดีดีไก่หมักไว้เนาะ อืม โอ้ยอิ่มแล้วครับผม ตอนนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้อง อือหือ โอ้ยังนัวเลย จังอยู่พี่น้องแซ่บๆ อือหือ อืม โอ้ยอิ่มแล้วครับผมพี่น้อง อืม มีตัวอย่างเลยฮอตซุปเปอร์เป็นพี่น้องฮอตตีนไก่ปีกไก่น่องไก่ผม กินสามสี่น่อง อิ่มแปะเลยครับผม อืม อืมโอ้ยอิ่มบ่ไหว อืม อืม แซ่บสุดยอดอีหลีครับผม เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ซิประมาณนี้แหละนะครับผมพี่น้องก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานเนาะอาทิตย์นี้ก็เข้ากะเช้านะครับผมคลิปนี้ผมถ่ายวันที่อ่าสิบหกตุลานะครับผมพี่น้องก็เป็นวันจันทร์นะครับผมอาทิตย์นี้กะเช้าอาทิตย์นี้นี่ก็กะดึก ดึกเช้าดึกแล้วก็เช้านะครับผมก็สิ้นเดือนพอดีเลยนะครับผมพี่น้อง ก็ถ่ายบรรยากาศ หลังจากเลิกงานมาแล้วก็ไปขอผักกะเพราบ้านคนไทยนำกันนี่แหละนะครับผมย่างมาฮอดบ้านยายญี่ปุ่นก็บอกพริกไอ้ยวกมาไว้ให้สามสี่หน่วยนี่แหละนะครับผมพี่น้องก็เลยมาเฮ็ดน้องกินไก่นี่ก็เหลือเดี๋ยวเมื่อวานนี่กินเลี้ยงเลี้ยงส่งไอ้บอสซังนะครับผมพี่น้องน้องแกกลับบ้านนะครับผมบ่ต่อสัญญานะครับผมอยู่สามปีนะครับผมพี่น้องครบสัญญาแล้วก็เลยกลับบ้านทั้งสิ้นนะนะครับผม ส่วนผมอยู่อยู่สู้ต่อไปนะครับนี่แหละนะครับผมกระซิบประมาณนี้นะกับบรรยากาศโดยรวมหลังเลิกงานนะครับผมกับเฮ็ดนายูนกินสไตล์บ้านๆของสิล่ะนะครับผมพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผมสำหรับผู้ใดที่มากะเบิ่งไว้ศึกษาไว้พอได้เป็นแนวทางพอได้เป็นข้อมูลในการมาใช้ชีวิตอยู่บ้านเมืองเขานะครับผมพี่น้อง จังไดแล้วผมขอฝากเลยนะครับผมน้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผู้ใดว่ามักแบบน้ำพริกแบบธรรมดาก็มีนะครับผมพี่น้องแบบกินกับตำบักหุ่งก๋วยเตี๋ยวอย่างที่แบบแคบหมูกากหมูสินะครับผมพี่น้องผู้ใดสนใจอยากอุดหนุนกันก็ทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนำแน่นะครับผม ผู้ใดสงสัยอีหยังอยากถามอีหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับผมพี่น้องหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้นะครับผมตามที่ผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับผมพี่น้องสามช่องทางนะครับผมทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดอีหยังก็ได้เบิดนะครับผมพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปหาเมี่ยนซิงเมี่ยนของพี่น้องนี่ก็จะยัดใส่ตู้เย็นได้กินมื้ออื่นมื้อหือมื้อตื่นมื้อตึงได้อีกหลายคาบอยู่นะครับผมนอนหลับฝันดีสู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ